อ่ะมามาเนอะ
หม่ำไหม
ไม่มา
หม่ำไหม หม่ำไหม
ไว้ลูกครบ3 เดือนเนี่ยเราพาไปเยี่ยมพี่ชนกันนะคะ
ได้สิจ๊ะ แต่ใจคอคุณชนนี่จะไม่เข้ากรุงเทพเลยอ่ะ ไปนานแล้วนะ
พี่ชนคงไม่อยากเจอคุณเนตรมั้งคะ กลัวทำใจไม่ได้นะคะ
โถ่เอ้ยนี่รักก็บอกว่ารักจะมาเจ้าแง่แม่งอนกันไปถึงไหน
ถ้าอย่างนั้น พรุ่งนี้เราไปขอร้องคุณเนตรกันดีไหมคะ
จะได้ผลละคุณ
ก็ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะคะ มันคงไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วล่ะ
โอเค งั้นพรุ่งนี้เราไปกันเลย
ค่ะ ลูกพบครับพรุ่งนี้ช่วยให้พี่เขาใจอ่อนด้วยเนาะ ช่วยลุงชนหน่อยนะคะ
ได้ครับ
นะคะ
ได้ครับ
<laughs>
คุณชนเป็นอะไรหรือเปล่าครับ ตั้งแต่มาหาน้ำดาวเที่ยวนี้ดูซึมๆยังไงพี่กลนะครับ
ก็ ไม่ได้เป็นอะไรนี่ครับ หรือว่าผมคงเหนื่อยๆมั้งครับ
เห็นนางดาวมันว่าหนูเนตรโกรธคุณชนทะเลาะกันเหรอครับ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วผมก็ไม่เข้าใจว่า เขาโกรธอะไรผม
ผู้หญิงก็อย่างนี้แหละครับขี้งอน งอเดี๋ยวเดียวก็หาย
ลุงผู้ใหญ่ครับ คือ ผมง้อเขาจนผมไม่รู้จะง้อยังไงแล้วครับ ว่า บางที เนตรเขาอาจจะไม่เคยรักผมจริงๆเลยก็ได้
คุณเป็นคนดี ลุงเชื่อว่าผลดีจะตอบสนองคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะคุณพ่อสวัสดีค่ะคุณมน
สวัสดี
สวัสดีค่ะไปนั่งก่อนค่ะ
จ้ะ
ได้ค่ะ
น้องน่ารักจังเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเนตรอยู่ไหนอะ
พอดีว่าเนตรไปทำงานนะครับยังไม่กลับมาเลยครับ
แต่ว่าเดี๋ยวอีกแป๊บนึงก็กลับแล้วค่ะ
จ้ะ
ขอเคนเล่นกับน้องได้ไหมครับ
ได้สิคะ นี่ค่ะ
นั่นไงคะเนตรมาแล้วค่ะ อ้าว คุณพ่อมาเหรอ เนตร พ่อมาหาแน่ งั้นเดี๋ยวเนตรคุยกับพ่อไปก่อนนะอุ่นต้องไปโรงงานน่ะ
พอดีว่าป้าให้เคนพาอุ่นไปหา ไปก่อนนะเนตรไปก่อนครับคุณพ่อคุณมนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
รู้แล้วรู้แล้ว ไปก่อน
ป้าไม่ดุหรอกป้าใจดีจะตาย เนี่ยพาอย่างอุ่นไปนะน่ารักน่ารักแบบเนี้ยป้าชอบเลยอะ
แล้วทีเคนว่าอุ่นคงซื้อของไปฝากป้า
เฮ้ยไม่ต้องหรอกเอาลูกสะใภ้ไปฝากเขาก็ดีใจแย่แล้ว ไปเลยไปเลย เชิญครับ
เนตร พ่อมีเรื่องจะคุยกับลูกหน่อย เนตร ทำไมลูกไม่ให้โอกาสคุณชนเขาบ้างล่ะ ถ้าเขาไม่รักลูกเนี่ย เขาไม่ยอมเสี่ยงเอาชีวิตตัวเองไปทำแบบนี้หรอก
เนททำดีที่สุดแล้วล่ะค่ะ ยังไงเราสองคนก็ไปด้วยกันไม่รอดหรอกค่ะ
ทำไมล่ะคะคุณเนตร
เธอน่าจะรู้ดีกว่าใครนะว่าทำไม
เป็นเพราะมนใช่ไหมคะ
คุณมน
เนตรคิดดีแล้วล่ะค่ะ อีกไม่นานเขาก็คงลืมเนตรได้เอง ปล่อยให้ทุกอย่างมันจบลงด้วยตัวของมันเองดีกว่าค่ะ
นี่
คุณเทพคะ ลูกเป็นอะไรไม่รู้อะค่ะ โถลูกโถ
เป็นไรลูก ลูกเป็นไรครับ เป็นไรครับ หืม หืม เป็นไรลูก อะไรครับ อะไร
พาลูกไปโรงพยาบาลเถอะค่ะ ไปค่ะ
นี่เลื่อนรถให้พ่อหน่อยลูกพ่อจะพาน้องไปหาหมอ
ค่ะ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะครับ คุณมน เนี่ยพ่อฝากน้องหน่อย มนเป็นไงบ้างครับ
ไม่เป็นไรค่ะรีบพาลูกไปหาหมอนะคะ
เนตรพ่อขอยืมรถลูกก่อนนะ เนตร ไปโรงพยาบาลกับพ่อนะช่วยดูน้องด้วย
ตัดสายเบรกเรียบร้อยแล้วครับ มันกำลังขับรถออกไป รวมทั้งนางผู้หญิงคนนั้นด้วย
ดี ให้มันตายเป็นซะให้หมด
อย่าร้องนะลูก โอ้ยคุณเทพ ลูกน้องใหญ่เลยอะค่ะ ขับเร็วๆหน่อยได้ไหมคะ
นี่ผมเหยียบเต็มที่แล้วนะ เดี๋ยวก็ถึงโรงพยาบาลแล้วลูก
คุณพ่อคะระวัง
เนตรหลบไปหลังคุณมน
เธอต้องฟื้นขึ้นมานะ กลับไปอยู่กับพวกเรานะเซซิมอน